เจาะลึก ดวงชะตาราศีเมษในช่วงวันที่ 15 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ดวงชะตาของท่านจะมีทิศทางดวงเป็นเช่นไร ไปรับฟังรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ สำหรับทิศทางเกณฑ์ดวงชะตาของท่าน ต้องบอกกันเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น ดวงชะตาของท่านนั้นจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างคล้ายจะถูกปลุกให้ตื่น คล้ายที่จะฟื้นกลับมาเป็นของชาวราศีเมษอีกครั้ง หากจะพูดโดยรวมย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้ ชาวราศีเมษทั้งหลายดวงชะตาของท่านนั้นก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าในบางช่วงบางเวลาจะเกิดสะดุดจะเกิดติดขัดไปบ้าง ชาวราศีเมษโดยรวมก็ถือว่าการเงินของท่านมาในทิศทางที่ดี และตอนนี้ชาวราศีเมษท่านได้ดาวใหญ่ทั้งหลายเข้ามาช่วยเสริมเข้ามาอุปถัมภ์ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น ถือว่าจะกลับมาพีค กลับมาสดใสกลับมาทวงบัลลังก์ความร่ำรวยอีกครั้ง ชาวราศีเมษทั้งหลายต่อจากนี้ไป โดดเด่นอย่างมากก็คือดวงด้านโชคลาภ มีเกณฑ์ที่ท่านในช่วงต่อจากนี้ไปจะมีการพบเจอกับโชคลาภเรียกได้ว่าถี่ยิบกันเลยทีเดียว และสิ่งที่จะเข้ามาเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่โดดเด่นกับชาวราศีเมษอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ ด้านการงาน ด้านการงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสดใสยิ่งนัก ชาวราศีเมษเรียกได้ว่าหากชาวราศีเมษในตอนนี้ หยิบจับอะไรนึกคิดสิ่งใด มีเกณฑ์ที่จะเข้าเส้นชัยหยิบจับเป็นเงินเป็นทองได้ทั้งสิ้น ธุรกิจใดที่ท่านเคยลงทุนไว้ตอนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินทุนคืนกลับมา หรือในบางท่านนั้นจะเริ่มมองเห็นกำไร ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ แต่บางเรื่องบางสิ่งชาวราศีเมษนั้นท่านก็ควรที่จะให้ความสำคัญเช่นกัน หรือแม้แต่ท่านควรที่จะเพิ่มความระมัดระวัง ชาวราศีเมษนั้น ท่านต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ของท่านให้ดี ในตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คืออารมณ์ของท่าน มีเกณฑ์ที่ท่านจะมีความคิดที่วู่วาม มีความคิดแบบฉับพลันเกิดขึ้นแล้วรีบลงมือทำ ระวังการด่วนการรีบตัดสินใจ จะทำให้ท่านนั้นเกิดข้อผิดพลาดได้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ และชาวราศีเมษสิ่งที่ท่านควรจะให้ความสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ อารมณ์ของท่านในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าหูเข้าตาท่าน ก็ขอให้ท่านนั้นทำใจให้หนักแน่นเข้าไว้ ไม่ควรที่จะไปติไม่ควรที่จะไปตักเตือนใคร เพราะว่าการที่ท่านนั้นเข้าไปติเข้าไปตักเตือนนั้นก็อาจจะทำให้คนที่ได้ยินคนที่ได้ฟังนั้นเกิดความไม่พออกพอใจก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุหรือต้นเหตุที่จะทำให้ท่านนั้นต้องผิดอกผิดใจมีการโต้เถียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง ก็ขอให้ท่านระมัดระวังและให้ความสำคัญในข้อนี้ให้ดี การงานของชาวราศีเมษ งานของชาวราศีเมษในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั้น ถือว่ามีทิศทางค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียว ภาพรวมของงานของท่านนั้นท่านจะมีความคิดต่อยอดในงานของตัวเองอย่างต่อเนื่อง งานท่านจะพัฒนาก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด หากเป็นงานประจำก็จะเริ่มมีจุดที่มั่นคงเรียกได้ว่าจะมีความชัดเจนมั่นคงมากกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ตัวท่านนั้นจะมีส่วนร่วมส่วนสำคัญในบริษัทหรือในองค์กรและในขณะเดียวกันชาวราศีเมษท่านก็จะมีผู้อยู่เบื้องหลัง ที่คอยช่วยส่งเสริมท่านอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีงานอะไรแปลกใหม่เกี่ยวกับงานเช่นการวางแผนงานใหม่ๆระบบงานใหม่หรือจะมีผลิตภัณฑ์งานใหม่ๆโปรดักต์ใหม่ๆชาวราศีเมษท่านจะถูกสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เข้าไปมีชื่อเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่ในนั้นเสมอ ก็เหมือนกับว่าเป็นการปูทางไปสู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญในอนาคต ซึ่งจะทำให้อนาคตของชาวราศีเมษนั้นสดใสและดูมั่นคงมากเลยทีเดียว และสำหรับชาวราศีเมษท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ในช่วงต่อจากนี้ไป แผนงานที่ท่านเคยคิดไว้ที่ท่านเคยวางแผนไว้ไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายร้านค้า ถัดจากนี้ไปชาวราศีเมษ ท่านก็จะมีการคิดต่อยอดสินค้าของท่าน จะมีสินค้าบางตัวบางชิ้นบางอย่าง จะเป็นสินค้าเรือธงเกิดขึ้นมาติดตลาดติดชาร์ต และจะทำให้ใครๆนั้นรู้จักและแผ่ขยายชื่อเสียงของร้านของท่านในวงกว้าง ชาวราศีเมษท่านจะต่อยอดออกไปได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น อนาคตท่านจะได้ขยายสาขาหรือแม้แต่กลายเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ก็ถือว่ามีเกณฑ์ไปได้สวยเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ชาวราศีเมษต้องระวังสองปัญหาที่จะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กำลังดีอยู่นั้นเกิดสะดุดเกิดปัญหาได้ ท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายที่ดูเหมือนจะเป็นการฟุ่มเฟือย ท่านนั้นระวังค่าใช้จ่ายที่เป็นเรื่องสุรุ่ยสุร่าย อาจจะเป็นการกินเลี้ยงสังสรรค์ที่บ่อยหรือประจำมากเกินไป หรือการติดอบายมุขต่างๆ ซึ่งนั่นจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตในภายหลังได้ และข้อควรระวังอีกสิ่งหนึ่งก็คือ อารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนของท่าน ซึ่งจะทำให้คนรอบข้างนั้นเบื่อละอา และจะทำให้เกิดปัญหาตามมา ซึ่งจะมีผลกระทบกับงานของท่าน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี เรื่องการเงินของชาวราศีมีนในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีมีนดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินของท่านนั้นเดินอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ดาวการเงินต่อจากนี้ไปถือว่าจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในช่วงเวลาของปีนี้ ชาวราศีเมษท่านจะสามารถนำเงินร้อยไปต่อยอดเป็นเงินพันเป็นเงินหมื่นได้อย่างแน่นอน ชาวเมษทั้งหลายก่อนหน้านี้ท่านเคยมีดวงการเงินที่ย่ำแย่ ในบางท่านนั้นถึงแม้จะมีเงินเข้ามาเป็นประจำมีเงินเดือนมีเงินค่าโน่นค่านี่เข้ามา แต่ท่านกลับไม่เหลือกินไม่เหลือเก็บไม่เหลือฝาก ค่าใช้จ่ายมากมายเต็มไม้เต็มมือเหลือเกิน ชาวราศีเมษหลังจากนี้เป็นต้นไป อะไรอะไรก็จะเริ่มดีขึ้น ดวงชะตาของท่านนั้นจะถูกลายล้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ ในช่วงต่อจากนี้ไป เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีเมษ ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นรู้จักเก็บ รู้จักออม เพราะว่าในอนาคตมีเกณฑ์ที่ท่านต้องใช้เงินก้อนอย่างแน่นอน และชาวราศีเมษท่านต้องระวังความสงสาร ความเห็นอกเห็นใจให้ดี ท่านจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบต่างๆ หรือจะเป็นมิจฉาชีพคนที่ไม่หวังดี เป็นคนใกล้ตัวของท่าน จะเข้ามาสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนเกี่ยวกับการเงินการทองของท่าน ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี จะช่วยเหลือใคร หรือจะทำสัญญาเกี่ยวกับผลประโยชน์ข้อตกลง ท่านต้องระมัดระวังให้ดี มีเกณฑ์ที่การเงินของท่านนั้นจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นได้ แต่หากท่านมีความรอบคอบ การเงินการทองของท่านนั้น ก็จะไม่มีใครมาวุ่นวายได้เลยเช่นกัน ด้านสุขภาพของชาวราศีเมษในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ในช่วงนี้สาเหตุที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษเกี่ยวกับด้านสุขภาพนั้น ขอพุ่งเน้นไปที่2เรื่องราวด้วยกัน ชาวราศีเมษในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับโรคประจำตัว สำหรับบางท่านที่ไม่เคยเป็นโรคประจำตัวมาก่อนต่อจากนี้ไปมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเป็นโรคประจำตัวเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตโรคไขมันก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี 2. ชาวราศีเมษท่านต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการออกกำลังกายท่านก็ควรที่จะระมัดระวังการลื่นการล้มให้ดี หรือแม้แต่การทำงานท่านก็ควรที่จะไม่ประมาท การทำงานทุกครั้งท่านควรที่จะใช้อุปกรณ์ safety ป้องกันไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเข้าไปที่หน้างานเพียงใช้เวลาไม่กี่นาที ท่านก็ควรที่อย่าประมาทเด็ดขาด การ safety ถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวเราก็ถือว่าชาวราศีเมษในข้อนี้ท่านอย่าละเลยอย่าประมาทโดยเด็ดขาด สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมษในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีเมษขอให้ท่านระวังเพียง2ข้อ ข้อแรกนั้นชาวราศีเมษท่านต้องระวังปัญหาของบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเครือญาติฝั่งตัวเองหรือฝั่งสามีภรรยาของท่าน ท่านต้องระวังเขาจะนำปัญหาเข้ามาให้ท่านนั้นต้องแก้ไขและจะเป็นปัญหาที่ทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจ และจะทำให้สามีภรรยานั้นเกิดผิดใจเกิดไม่เข้าใจกันได้ ก็ขอให้ท่านอธิบายเหตุผลกันให้ดีๆ ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขเชื่อว่าท่านจะพบเจอกับทางออกของปัญหาอย่างแน่นอน เรื่องที่2ชาวราศีเมษในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนั้น ชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะมีงานเข้ามามากมาย ก็ขอให้ท่านแบ่งเวลางานแบ่งเวลาครอบครัวให้ลงตัว ระวังการที่ท่านหักโหมงานจนมากเกินไป ก็จะทำให้ท่านไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ระวังจะเกิดปัญหาได้ ก็ขอให้ท่านใส่ใจในข้อนี้ให้ดี สำหรับดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีเมษนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านจะดีวันดีคืนดวงชะตาของท่านนั้นในตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างไม่น่าห่วงไม่น่ากังวล บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ท่านควรที่จะระมัดระวังนั้นก็ถือว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงสำหรับชาวราศีเมษอย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้นเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆอัปเดตข่าวสารข้อมูลใหม่ๆนั้น ก็จะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของท่านแจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ